อันที่สามคือเรื่องของตัว practice ที่เราจะใช้ เราก็อาจจะต้องกลับมาลงมาดูเลยว่าเวลา practice ที่เราจะทำแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมองว่า แล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรในการที่จะทำให้ตัวเรื่องของ learning เนี่ยมันเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็น principle หรือ practice ของการที่จะ establish เรื่องของ learning เรื่องของการ deploy นะคะเรื่องของการ reinforce ต่างๆ อันเนี้ย practice ต่างๆ เหล่านี้เราทำอย่างไร communication เป็นอย่างไร เราจะ engage ในรูปแบบไหนในการที่จะ create เรื่องของ utilization เรื่องของ learning productivity ที่มี แล้วก็เรื่องของ outcome of learning เพราะว่าพี่ชูว่าสำคัญที่สุดเวลาผู้บริหารถามเนี่ยก็จะถามว่า แล้วมันเห็นผลไหม
อืม
เออ
ครับ
มันเห็นผลไหม
คำถามที่โดน challenge ก็คือไอ้ training ไปเนี่ยเราวัดผล training ได้ไหม
อ่า
return on training investment เนี่ยวัดได้ไหมใช่ไหมครับ
อืมใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอันแรกเลยถ้าพูดถึงในระดับองค์กรเราอาจจะต้องมองตรงนี้ก่อน
ครับ ครับ